เอาละอยู่กับผมTonGamerCH Channel นะครับผมและเราก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะฮะแล้วทำไมเราหนีรอดแต่ละครั้งเราต้องมาติดอยู่ในคุก หรอ ติดคุกอีกแล้วแล้วทางไปไปไหนนะผู้คุมผู้คุมอยู่ไหน ผู้คุม ผู้คุม ออกยังไง เอ๊ะกุญแจ ทิ้งกุญแจไว้อะนี่ เมื่อทิ้งกุญแจไว้ ไปทางนี้ ไม่มีคนอื่นเลย อ่าฮะต้องรอดจากเลเซอร์ตรงนี้ไปในการกระโดดโอเคไป เฮ้ย ผมไม่ต้องบอกเนาะ เอา for water ระวังน้ำที่อยู่ด้านล่าง โอ้โหหิวเลยกะอาหารจ้ะอาหารอาหารเลยจ้ะทางนี้จ้ะ ไม่มีใคร ไปเลยช่วย ไป ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วไปกันต่อ ช่วย นิดนึง อุ้ย ชวบ อ่ะ อันนี้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ร้อย ไปชุบ โดนอะไรแหว ฮะ แตกแล้ว เอ้ยรอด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  เฮ้ยไม่มีผู้คุมเลยเหรอ จะไม่มีผู้คุมเลยเหรอ ระวังกระสุนปืน กำลังบอกเลยว่าระวังกระสุนดีๆ แวบ โอ้โห เมื่อกี้ไม่ได้ยิงนี่ โอเค รอดทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปผ่านท่อ ไปกันต่อ ชวิง ตามหลังวัด ไม่มี ไปกันต่อไปกันต่อ จุบ ประตู อ้าวไม่เปิด แต่มีบันไดทางนี้ ต่อ เอ้ยเดี๋ยว รอด ถึง เอ้ยกดจะง่ายก็ง่ายไปเอ้ย ยังอุตส่าห์โดนอีกอะ เอไป ไป อย่า นะ นั่นแหละเอไปแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นบนกันแล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโดนนี่ตุยแน่นอน ไปเลย กันต่อ ไปต่อ โอ้โห ครับ ยากไม่ยาก ยากไม่ยากไม่ยากเฮ้ยเฉียดตูด เฉียดตูดเสียวเฉียวตูดไปนิดนึง เอช ครับ สรุปมันใช่สถานีตำรวจไหมเนี่ย มันใช่คุกแน่ไหม แต่ละที่ <laughs> ก็ไม่ใช่คุกเลยนะแต่ละอย่างนี่ ครับ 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 ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้ว เกือบ ทางนี้ โอ้ อ๋อสั้นลงเฮ้ย แล้วเดินไกลซะด้วย ไป ไปแล้วใกล้แล้ว อ่ะเคลื่อนไหว ทางสายน้ำ นิดนึงนิดเดียว ชวบ ชวบ เกือบ รอด รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว ไม่ใช่คุกแล้ว ก็ท่อระบายน้ำแหละ ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยบุย ครับครับครับ เฮ้ย ออกแล้ว ไปต่อ เอ้ประตู เปิด ครับ เฮ้ย ผู้คุมก็ไม่มีไล่ ผู้คุมที่ไหนไล่ตาม No running ห้ามวิ่ง ออกก็ได้ เลเซอร์นี่มีที่ทุกคนแห่ง เลเซอร์เนี่ย ครับ เอ้ยผู้คุมก็ไม่มี ที่เรารู้ ตรงนี้ อ๋อ ของแค่นี้ก็หยุด ผมไม่ได้ เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะ ใครพูดอะไรไม่มี เอ๊ะ แอม <laughs> ทางนี้ ยากไม่ยาก เห็นแล้วเห็นทางออกแล้ว ทำไมมันลงข้างล่างไว้ อ๋อ ไปแล้ว ในที่สุดเรือ เราก็ถึงเวลาของเราแล้วไป ขับเรือออก ลาก่อนนะครับ จะไม่กลับเข้ามาอีกแล้ว ในที่สุด เราก็ปลอดภัย